ตถาคตพ้นแล้วจากอุปทานขันธ์ห้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนุราธะ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนุราธะ สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม สัญญาทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนุราธะ สังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม สังขารทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนุราธะ วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้น เธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนุราธะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี ดังนี้ อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นรูปว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นเวทนาว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นสัญญาว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นสังขารว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นวิญญาณว่าเป็นตถาคตหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในรูปหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากรูปหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในเวทนาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากเวทนาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในสัญญาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากสัญญาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในสังขารหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากสังขารหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีในวิญญาณหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีนอกจากวิญญาณหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีรูปหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีเวทนาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีสัญญาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีสังขารหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตมีวิญญาณหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตไม่มีรูปหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตไม่มีเวทนาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตไม่มีสัญญาหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตไม่มีสังขารหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เธอพิจารณาเห็นว่าตถาคตไม่มีวิญญาณหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า อนุราธะ โดยที่แท้แล้ว เธอจะค้นหาตถาคตในขันธ์ทั้งห้านี้ในปัจจุบันไม่ได้เลย ควรหรือที่เธอจะตอบว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ ทรงบรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติข้อนั้น ย่อมทรงบัญญัติเว้นจากฐานะสี่ประการนี้ คือ หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่หรือ ข้อนั้นไม่ควรเลยพระเจ้าข้า ดีละ ดีละ อนุราธะ ทั้งในกาลก่อนและในบัดนี้ เราย่อมบัญญัติทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น